ต้นปีหน้านี่น่าห่วงนิดหนึ่ง เพราะในคณะรัฐมนตรีทั้งหมดเนี่ยที่36 คน
36
ดวงดีเหลือ19 คน พอปลายปีนี้ดวงดีเหลือ20ดวงตกมากขึ้น12 คนแล้วก็ ครึ่งดีครึ่งเสีย4 คนแต่ต้นปีหน้านี่น่าห่วงนิดหนึ่ง เพราะในคณะรัฐมนตรีทั้งหมดเนี่ยที่36 คน
36
ดวงดีเหลือ19 คน น้อยลงไปเรื่อยๆ แล้วดวงเสียก็ยังขึ้นมา12 คนและครึ่งดีครึ่งเสีย5 คน แต่ตรงนี้เนี่ยจะเห็นว่าความปั่นป่วนในรัฐบาลมันมีอยู่ แล้วดวงของผู้นำนะไม่ว่าจะเป็นท่านนายกท่านรองนายกบิ๊กป้อมหรือว่าท่านอนุพงศ์อะไรต่างๆเนี่ย ท่านนายกในช่วง ปี 2565 เนี่ย ตามปีเป็นปีขานสมพงษ์กับปีมะเมีย สมพงษ์กับปีจอสมพงษ์กับปี เกื้อหนุนกับปีกุลนะฮะ ฉะนั้นตรงนี้เนี่ยของนายกปีหน้าเจอปีสมพงษ์ ดีกับท่าน แต่ขณะเดียวกันเนี่ยรอบอายุท่านเข้าเคราะห์เขาเรียกทุกขลาภ ต้องเหนื่อยต้องวุ่นวายแต่ไปในด้านที่ดีขึ้น
เอาเป็นว่าอาจารย์ฟันธงว่ายังอยู่ปีหน้า
ยังอยู่ครับ
ครบปี
ครบปีหรือไม่ อันนี้ยังไม่กล้าที่จะพูดได้ 100% เพราะว่าการเลือกตั้งเนี่ย มันอาจจะมาเร็วก่อนกำหนด มันไม่ได้อยู่ในต้นปี 66 ก็ได้
แต่ว่าถ้ามีเลือกตั้งปีหน้าก็จะเป็นชื่อนี้กลับมาอีก
ก็อาจารย์พูดว่าเมื่อ2 ปีที่แล้วว่านายกประยุทธ์ต้องเป็นนายกอีก2 สมัย
ก็ครบ
ไม่ฮะคือสมัยการเลือกตั้ง ขณะเดียวกันเนี่ยอาจารย์ก็ต้องมองถึงคณะรัฐมนตรีว่าถ้ายังไม่มีการเปลี่ยน ถ้ายังมีชุดเดิมอยู่นะ มันก็อย่างที่บอกแล้วว่าดวงเข้าเคราะห์มากขึ้นนิดหนึ่ง เลยทำให้มีความวุ่นวายหน่อยหนึ่ง นะที่มีการเปลี่ยนบางคนออกไปเนี่ยอาจารย์มาเช็คดูดวงเข้าเคราะห์เกือบทั้งนั้นเลย นะ บางทีเข้าเคราะห์ก็ไม่ได้ทำตอนนี้แต่ไปทำตอนโน้นแล้วมันดึงผลให้มามีเรื่องตอนนี้
ครับ
ใช่ไหมที่ถูกปลดไปบางคนนะแม้ก็ถูกทั้งคดีเก่าหรือเรื่องเก่ามาดึงให้มีปัญหา เช่นตรงนี้เช่นเดียวกันว่าถ้าคณะรัฐมนตรีมีการเปลี่ยนแปลง เอาคนดีๆมาช่วยบริหารบ้านเมืองเนี่ยมันก็จะช่วยให้บ้านเมืองสามารถฟันฝ่าวิกฤตได้ แต่ผมก็เคยคุยท่านนายกหรือคุยผู้หลักผู้ใหญ่บางท่าน ผมไปดูรัฐมนตรีทั้งหมดให้ท่านดู ท่านบอกอาจารย์ผมไปย้ายเขาได้ไหมล่ะ
มันไม่ได้
ไม่ได้เพราะมันเป็นโควต้าของพรรคแต่ละพรรค
มันโควต้าอาจารย์ตามพรรคการเมือง ครับ
นี่คือจริงใช่ไหม ถ้าบอกผมไปย้ายก็ไม่ได้เช่นเขาเข้าเคราะห์ก็คือเข้าเคราะห์ผมบอก ท่านก็ต้องรู้ว่าคนไหนเข้าเคราะห์ท่านก็ต้องระวังท่านคอยดูแลนิดหนึ่งว่าเกิดเขาทำอะไรผิดพลาดขึ้นมาท่านในฐานะผู้นำท่านก็เสียด้วย ถ้าอาจจะคอยแตะแตะเบรกเบรกหรือคอยดูแลนิดนึง
คือ ดวงเนี่ยอาจารย์บอกได้ว่าคนไหนดีคนไหนไม่ดีแต่ว่าในทางการเมืองปรับออกไม่ได้เพราะฉะนั้นก็เป็นภาระที่พลเอกประยุทธ์จะต้องไปดูแล
ใช่ครับ ใช่ ใช่
ก็ต้องอยู่ร่วมกันให้ได้
ใช่ก็ที่
ถ้าดูแลไม่ดีจะลากไปทั้งคณะรัฐมนตรีเลยไหมอาจารย์
ใช่ก็ที่ผ่านมาท่านรองนายกท่านอนุทินชาญวีรกูลดูแลสาธารณสุข ท่านก็ปีชง
อ๋อปีที่แล้ว
อายุก็เข้าเคราะห์นะปีชงถึงได้วุ่นวายเรื่องสาธารณสุขเห็นไหมท่านนายกก็ต้องลงเข้าไปช่วยดูแลเห็นไหม
ครับ ท่านถึงเจอล้อเลียนวัคซีนเต็มแขนอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
นั่นนะแล้วตอนนั้นคิดดูดิคมนาคมเจอเรื่องเห็นไหมเรื่องทองหล่อมั่ง เรื่องอะไรต่างๆบ้างเห็นไหมอยู่นี่เคราะห์มันต้องมีเรื่องอ่ะแต่เป็นเรื่องอะไรแค่นั้นเอง นะเราก็ต้องคลี่คลายต้องคอยดูแลคอยนั้นอย่าให้มันมีปัญหาบานปลาย นะต้องแก้ไขด้วยข้อเบรกซะก่อนอย่าปล่อยให้มันบานปลายแล้วเดี๋ยวจะหนักจนแก้ไม่ได้